รีวิวการถ่ายรูปในสตูดิโอและ outdoor ของวันนี้ค่ะ ทั้งหมด สี่ ชุด ชุดแรก ชุดในสตูดิโอเป็นชุดเจ้าสาวหวานๆสวยๆฉ่ำๆเลยจ้ะ สวยมาก สวย สวยกว่านี้ก็นางฟ้าแล้วจ้ะ ทรงบอลกราวค่ะ ต่อด้วยชุดไทยสไตล์โมเดิลสวยมาก ที่สุด เราทำการถ่ายแชะๆเพื่อประวิงเวลาเป็นชุดต่อไป เราเดินทางไปถ่ายต่อที่ข้างนอก outdoor กันนะจ๊ะ สถานที่ที่เราเลือกวันนี้เป็นปาดีค่ะทุกคนเป็นสถานที่คาเฟ่ outdoor นะคะ สวยมากนะคะ ชุดนี้เป็นชุดเดรสนะคะ ทรงบอลกราวออกมาน่ารักเหมือนกันนะคะ สวยไม่แพ้ทรงแรกนะคะ สวยฉ่ำมากนะคะ เจ้าสาวสวยเจ้าบ่าวหล่อแบบนี้ทำงานง่ายมากค่ะทุกคนค่ะ อารมณ์ดีด้วย ผลงานออกมาดีมากทุกอย่างลงตัว perfect ทุกอย่างทุกกรณีเลยทีเดียวนะคะ ต่อด้วยชุดที่สี่เดรสสีดำมาค่ะ งานนี้รายงานตัวนะคะทันสมัยที่สุดเลยค่ะ สวยมากจึ้งมากแม่ ว่าแล้วเราได้มุมติดเขานั่งชิลเบาๆอยู่ตรงนี้หมายถึงเจ้าบ่าวนะจ๊ะออกมาน่ารักมาก เจ้าสาวให้ความร่วมมือยิ้มจังหวะยิ้ม ไม่มีถอยจ้ะสวยจึ้งทุกกรณีเลย ทีมงานนะคะ คอยซับเหงื่อซับหน้าซับทุกอย่างเลยค่ะนะคะ ออกมาสวยนะคะ ทีมงานของเราก็เร่งฝีมือค่ะในการถ่ายทำนะคะณตอนนี้นะคะ ให้สวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุกฝ่ายเลยนะคะทำงานออกมาได้ดีมากประสานงานกันจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งนะเจ้าบ่าวเจ้าสาวเวลาโพสท่าออกมาก็เก่งมากๆเลยนะคะ เพราะมีทีมพี่เลี้ยง Princess Bride คอย support อยู่ตลอดเวลานะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะคะ ไม่บ่นเลยนะคะ ออกมาสวยนะคะหล่อสวยหล่อสวยนะคะท่องเอาไว้นะคะ ออกมาดีผลงานดีออกมาสวยงาม ต่อไปขอเป็นมุมบ้างละ มุมนี้ได้ชื่อว่าเป็นมุมเรือนกระจกที่สวยมากลูดม่านออกมาโรแมนติกมากๆทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวโพสท่าออกมาได้โอเคมากๆเลยนะคะ ทีมงานกดรัวๆไปเลยสิจ๊ะสวยมากนะคะ ทั้งเจ้าสาวและเจ้าบ่าวนะคะ หันหน้าชนกันจุ๊บจุ๊บจุ๊บนะคะพอถึงเวลาใกล้ปิด job ค่ะ ทีมงาน Princess Bride ก็แบบว่านะคะ เดินไปเดินมานะคะ เดินไปเดินมานะคะ มือไม้สั่นแล้วค่ะ มือไม้สั่นแล้วค่ะ อยากกลับบ้านแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะแดดเริ่มไม่มีแล้วจ้ะทุกคน ออกมาเริ่มแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ต้องเร่งกับเวลานะคะ อันนี้คือแบบว่าหมายถึงคนถ่ายเบื้องหลังนะจ๊ะ แต่ทีม Princess Bride ก็ยังถ่ายสู้ตายนะคะ ออกมามุมไหนก็สวยนะคะ แต่ว่าคนอยู่เบื้องหลังนะคะเหนื่อยแล้วค่ะ ทีมงานก็ยังแบบโอ้โห ยังไม่สั่งหยุดพักเลยนะคะ อืมนะคะ ถ่ายออกมาสวยทุกมุมทุกช็อตนะคะ ออกมาได้ดังใจดังดาวมากสวยสวยนะคะ ตรงนี้ใกล้ค่ำแล้วนะ แต่ว่าในในกล้องของแบบของเรายังมีแสงและเสียงอยู่นะคะ ตอนนี้ก็นะคะ เลิกกองแล้วนะคะ ทีมงานนะคะ ประกบค่ะอุผลงานออกมาจึ้งมากสวยอะทุกคน รีวิวค่ะ Princess Bride Wedding Studio สวัสดีค่ะ